คือถ้าหลวงพี่เรียนจบอะยังไงมีงานทำแน่นอนแล้วคงได้เรียนไปเรื่อยจบวิศวะนั่นแหละแต่ว่ามาบวชเนี่ยเห็นความสำคัญของการนั่งสมาธิเพราะว่าสมาธิเนี่ยเป็น keyword สำคัญเลยที่คอยเกื้อกูลมนุษย์ทุกคนในการที่ทำให้เรามีความสุขเราได้เอามาฝึกฝนอบรมตัวเองถ้าเราศึกษาได้รู้จริงเอาไปให้กับญาติโยมที่เขาไม่ได้มีความรู้ตรงนี้อย่ามองว่าพระเนี่ยเป็นผู้ที่ด้อยโอกาสแต่จริงท่านเป็นผู้ได้โอกาสและเป็นผู้ที่ได้เลือกทางของท่าน พอโตขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสมาบวชสามเณรที่วัดพระธรรมกายปีสี่สิบสองตอนนั้นเรียนอยู่ม สี่พอลาสิกขาออกไปเนี่ยตั้งใจรักษาศีลดีมากนั่งทำวัดคนเดียวนั่งสมาธิคนเดียวอาทิตย์หนึ่งก็ไปทำบุญที่วัดคือเป็นเด็กดีไปเลยแต่คนรอบข้างเขาไม่เข้าใจเราทำไมเราต้องตั้งใจรักษาศีลขนาดนั้นทำไมเราไม่ทำนู่นทำนี่ที่คนทั่วไปเขาทำกันพอเราโดนกระแสบีบคั้นมากๆเราก็กลับไปทำเหมือนเดิมคือไม่อยากจะมาวัดแม้จะมีการเอารถมารับหลวงพี่ที่หน้าบ้านหลวงพี่จะไม่กลับจะรอจนกว่าแน่ใจแล้วว่ารถเขาจะไปแล้วถึงกลับมาที่บ้านไม่เอาเลยเพราะว่าสังคมรอบข้างทำให้เรารู้สึกว่าวัดพระธรรมกายไม่ดีทั้งที่เรามาสัมผัสเองอ่ะนั่นดีแต่เราก็ถูกสังคมนะทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นเราเองก็เอ็นทรานซ์ติดวิศวะไฟฟ้าคือพี่ชายเนี่ยเขาทำบริษัทเกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้าคือถ้าหลวงพี่เรียนจบอ่ะยังไงมีงานทำแน่นอนตอนที่เรียนเนี่ยมันเกิดความรู้สึกในใจอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะเราเกิดมาเนี่ยแค่เรียนหนังสือทำงานมีครอบครัวแล้วก็ตายแค่นี้ใช่ไหมไม่มีใครให้คำตอบหลวงพี่ได้เลยไม่ว่าจะไปอ่านหนังสือเล่มไหนกลัวตั้งแต่เด็กเลยกลัวว่าอย่าตายก่อนที่จะรู้คำตอบจนกระทั่งโยมนาได้มาติด ดี เอ็ม ซี ให้ที่บ้านเราก็มีโอกาสได้ฟังหลวงพ่อมันเกิดความรู้สึก case study เนี่ยทำไมถึงน่าสนใจไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าอย่างโรคบางอย่างเกิดจากกรรมอะไรก็เกิดความรู้สึกสนใจตั้งแต่ตอนนั้น อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีมีโอกาสมาบวชพระก็ไม่คิดว่าจะบวชนานแต่เพราะว่ามีคำพูดคำพูดหนึ่งในตอนที่เราอยากจะลาสิกขาหลวงพ่อบอกว่าคนเรานี่แปลกมาสว่างแล้วอยากไปมืดซึ่งรู้ตัวเองดีว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยเราดูแลตัวเองไม่ได้เราก็แสบระดับหนึ่งก็เลยไม่กล้าลาสิกขาเราได้อยู่ต่อนี่แหละก็เลยได้ไปฟังฝันในฝันจากหลวงพ่อแทบจะเรียกว่าทุกวันเราก็ได้ซึมซับความรู้สึกว่าชีวิตพระเนี่ยมันดีที่สุดเลยแต่พอเราเรียนบาลีเนี่ยเราเหมือนว่าเรารักษาคำสอนพระพุทธเจ้าเราได้เอามาฝึกฝนอบรมตัวเองถ้าเราศึกษาได้รู้จริงเอาไปให้กับญาติโยมที่เขาไม่ได้มีความรู้ตรงนี้เพราะฉะนั้นพี่ก็อ่านหนังสือหนักมากโดยเฉพาะประโยคสูงๆเนี่ยนอนวันละแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองแต่ก็สู้ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าได้ทดแทนคุณของหลวงพ่อคุณของวัดแล้วก็คุณของญาติโยมเนี่ยถ้าเกิดว่าหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้ให้เรามาขนาดนี้หลวงพี่ก็คิดว่าตัวเองก็คงทำไม่ได้ขนาดนี้เพราะการจะนอนวันละสองชั่วโมงถ้าไม่มีศรัทธาจริงๆไม่มีความรักจริงๆนะมันทำไม่ได้มันต้องฝืนนะได้ยินเสียงนาฬิกาปุ๊บยังไงก็ต้องตื่นมันจะบอกว่าขี้เกียจไม่ได้เราก็ต้องสู้ไปอย่างนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราได้ฝึกจากการที่เรามาอยู่ที่หมู่คณะได้ฝึกจากการที่เราได้เรียนภาษาบาลีแล้วก็เราได้สู้อย่างบุรุษ หลวงพี่จบปริญญาธรรมเก้าประโยคมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้เรามาเนี่ยมันเทียบกับสิ่งที่เราทำไม่ได้หลวงพ่อเนี่ยให้เราทุกอย่างเลยไม่เคยบกพร่องเรื่องปัจจัยสี่เลยไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคทุนการศึกษาต่างๆเนี่ยสิ่งที่หลวงพ่อให้เรามากที่สุดก็คือกำลังใจหลวงพ่อเป็นห่วงเราว่าอยากจะให้ลูกพระลูกเณรสอบผ่านหลวงพี่มักจะได้ยินได้ฟังคำสอนหลวงพ่อตลอดคือว่าเราต้องเป็นคนไม่มีข้อแม้ข้อเงื่อนไขดังนั้นสิ่งหนึ่งที่หลวงพี่รู้สึกว่าหลวงพ่อเป็นไอดอลของเราจริงๆก็คือการที่หลวงพ่อทำอะไรไม่คิดเอาอะไรมาเป็นอุปสรรคไม่คิดเอาอะไรมาเป็นเงื่อนไขให้ตัวเองขอให้เป็นบุญกุศลนะทำหมดอย่างที่เราเห็นก็คือหลวงพ่อสร้างวัดมาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่เนี่ยก็ว่ายากลำบากแล้วแต่ยังขยายมา สองพัน ไร่เพราะว่าต้องรองรับคนที่จะมาในภายหลังหลวงพ่อก็ไม่เอาอะไรมาเป็นอุปสรรคเพราะมองที่เป้าหมายเป็นหลักหลวงพี่บวชมาเนี่ยตอนนี้พรรษาสิบเจ็ดไม่เคยคุยกับหลวงพ่อแม้แต่คำเดียวแต่ไม่รู้สึกห่างไกลจากท่านเลยนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อให้เรามาตลอดแล้วเราอ่ะเราแค่เรียนทำไมเราถึงไม่สู้นั่นแหละเป็นสาเหตุที่หลวงพี่เนี่ยเรียนแบบเต็มที่ที่หลวงพี่ทำได้